สวัสดีครับทุกคน เจอกันอีกแล้วนะครับ จริงๆบอกเลยนะ เกือบไม่ได้มาทำคลิปวันนี้แล้วนะครับ ผมมาเที่ยวพะเยานะครับ แล้วไปเที่ยวที่กวานพะเยามานะครับ แล้วโดนงูฉกนะ เกือบแล้ว เกือบไม่ เกือบไม่ได้เจอกันแล้วนะฮะ วันนี้นะครับ ผมพาทุกคนมาชมเกมการแข่งขันไทยลีกสองนะครับ Phare United เปิดบ้านรับการมาเยือนของชลบุรี เอฟ ซี นะครับ ผมบอกเลยว่าเกมวันนี้น่าสนใจ เพราะว่า Phare United เนี่ยอยู่อันดับหนึ่งของตารางนะครับ ส่วนทางฝั่งของชลบุรี เอฟ ซี เนี่ยอยู่อันดับสาม แล้วก็สถิติสามนัดล่าสุดของทั้งสองทีมน่าสนใจฮะ ทางฝั่ง Phare United เนี่ยชนะสองแพ้หนึ่งนะครับ ส่วนทางฝั่งชลบุรี เอฟ ซี เนี่ยชนะหนึ่งเสมอสองนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าการจะเลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นไทยลีกหนึ่งเนี่ยที่หนึ่งและที่สองเนี่ยมันการันตีอยู่แล้วนะ ส่วนที่สามลงมาถึงอันดับเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจ ต้องมาเพย์ออฟกันเพื่อขึ้นไทยลีกหนึ่งครับสามทีม ส่วนไทยลีกหนึ่งอันดับสามทีมสุดท้ายก็ตกมาเล่นไทยลีกสองนะฮะ วันนี้ก็ต้องมาดูกันนะฮะว่าทีมไหนจะแข็งแกร่งกว่ากันฮะ เอาสามแต้มไปได้นะครับ หรือว่าจะแบ่งแต้มกันก็ไม่รู้นะครับไปครับเดี๋ยวผมพาคนเข้าไปเดินดูข้างในสนามนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สนาม HUAYMA Stadium นะครับ รังเหย้าของ Phare United ครับ ไปเจอกัน โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่บริเวณด้านหน้าของสนามของ Phare United นะครับ HUAYMA Stadium อันดับแรกก็ต้องขอพาไปเดินเดินดูของกินก่อนนะฮะ ผมยังไม่ได้กินข้าวเลยนะ มา เดินตรงมานะครับ เลี้ยวซ้ายเล็กน้อย อ่าครับ ของกินจะอยู่บริเวณด้านซ้ายนะครับ โอ้ ตอนนี้คนก็เริ่มเยอะครับ ตอนนี้เวลาก็ก่อนการแข่งขันประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ โอ้ด้านซ้ายก็นี่ฮะ ของกินนะ หลักๆผมไปมาหลายสนามแล้วก็ของกินหลักๆก็จะเป็นอย่างเงี้ยฮะ เป็น snack เป็นของทอดนะ ซื้อง่ายขายคล่องฮะ ตรงนี้เป็นพวกลูกชิ้นนะ นี่ก็เป็นพวกไก่ย่างนะ นะ ตอนนี้คนเริ่มทยอยมากันเยอะแล้วฮะเนี่ยของทอด เมื่อกี้ผมแวะมาซื้อไปแล้ว ทีหนึ่งอะ เดี๋ยวค่อยแวะไปคุยกับพี่เขา เดี๋ยวพาให้ไปดูของกินก่อนนะ โอ้ร้านนี้ครับทีเด็ดเลยฮะ
ยำวุ้นเส้นโบราณกระซ่าอร่อยนะเจ้า
นี่ร้านนี้นะครับทุกคน
อันนี้จะเป็นยำมาม่าเจ้า
ข้าวกล่องถูกมากฮะยี่สิบบาทเองนะ มีซูชินะครับ แล้วก็เป็นพวก snack พวกน้ำดื่มอะไรประมาณนี้นี่มีหมูหมูปิ้งนะครับ อ่า ร้านนี้ฮะ นี่ครับชาพระนครนะเมื่อกี้มาอุดหนุนไปแล้วฮะ เดี๋ยวพี่แวะมาคุยด้วยนะ ได้นะ โอเคแป๊บนึงนะ เดี๋ยวพาคนดูเดินดูสนามก่อน โอเคครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่อ่าขายบัตรนะครับ เข้าไปชมเกมการแข่งขัน แล้วก็มีเป็น pop-up store ฮะ เป็นช็อปขายเสื้อของสโมสร Phare United นะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดู ครับ อันนี้เป็นเสื้อน่าจะเป็นเสื้อ เสื้อเด็กนะทุกคน เป็นชุดเหย้าของ Phare United นะครับ สีแดงสลับเขียว ธีมคล้ายๆคริสต์มาสเหมือนกันนะ นี่ครับเป็นรูปม้านะครับ ฉายาของสโมสรก็ม้าคะนองศึกนะครับ อ่าเดี๋ยวพาเข้าไปดูฮะ ราคาเสื้อนี่ตัวละสี่ร้อยเก้าสิบละ
สี่ร้อยเก้าสิบทุกไซส์เลยค่ะ
ไม่แพงครับ เนี่ยชุดเหย้า ชุดเหย้าก็จะเป็นสี เขียวแดงนะครับ สัญลักษณ์ทีมเป็นรูปม้านะครับ อันนี้ชุดเยือนใช่ไหมครับ
ค่ะชุดเยือนจะมีสองสีค่ะ
ชุดเยือนจะมีสองสีนะครับ อันนี้เป็นสี
กลมเหลืองค่ะ
กรมเหลืองนะครับ
ก็ฟ้าขาว
แล้วก็ฟ้าขาวครับ อ่า ขออนุญาตแพลนกล้องนิดนึงนะครับ นี่ฮะ
วันนี้พิเศษค่ะพี่ถ้าซื้อเสื้อหนึ่งตัวหรือเท่าไหร่ก็ได้ค่ะจะแถมกระเป๋าที่มีลายเซ็นนักเตะสามสิบใบแรกค่ะ
โอ้ขอดูกระเป๋านะฮะ
ได้ค่ะ
กระเป๋าจะเป็นตามสีเสื้อเลยค่ะ มีทั้งหมดสามสีสุ่มลายค่ะ
สุ่มลายด้วยครับ โอเคครับ
ค่ะลูกค้าสุ่มอะค่ะ
ลูกค้าสุ่มเองด้วย
นะคะสุ่มเองได้เลย
ใช่ค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับอ่า แล้วตอนนี้นะครับ ผมก็อยู่บริเวณตรง อ่า จุดขายบัตรเข้าไปชมการแข่งขันนะครับ สวัสดีครับ อันนี้พี่ชื่ออะไรฮะ
พี่ที่ก้องครับ
พี่ต้องนะครับ ผมขอถามราคาหน่อยที่มี
เอ่อตั๋วทีมเหย้าก็คือทีมแพร่หนึ่งร้อย แต่ทีมเยือนหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ทีมผู้เยือนแพงกว่าทุกที่อยู่แล้ว
แพงกว่าทุกที่
อ่า
ถ้าเป็นนักศึกษา ต้องโชว์บัตรนักศึกษาด้วยลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ห้าสิบบาท
บัตรราชการลดไหม
ไม่ได้
ไม่ไม่เกี่ยวนะ โอเคครับ
เฉพาะนักศึกษา
โอเคครับ ขอบคุณพี่ต้องมากครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ นี่ครับทุกคน เป็นบัตรเข้าไปชมเกมการแข่งขันนะครับ ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ จะเป็นประมาณแบบสายแบบรัดข้อมือตามพวก festival นะฮะ นี่ ทุกคนผมไม่อยากจะ act หรืออะไรหรอก ผมก็ไปซื้อตั๋วปกติอะก็คืออุดหนุนสโมสรไปฮะ นี่ ทีมงานเขาให้บัตร media มานะ ก็ประมาณว่าเหมือนสื่อมวลชนอะไรเงี้ย นี่ นี่ นี่นะ ก็ขอบคุณพี่ต้องมากๆนะฮะที่ให้บัตรผมมา ผมก็เดิน act เลยในนี้คอยดูทุกคน <laughs> นี่ โอเค ทุกคนตอนนี้ผมอยู่กับกองเชียร์ของเจ้าบ้านนะฮะ Phare United ฮะ พี่ถามนิดนึงวันนี้เจอกับชลบุรี เอฟ ซี คิดว่า สกอร์จะออกมาประมาณไหน
ผมว่า เต็มที่ แพ้ชนะสองหนึ่งครับ
สองหนึ่งนะครับ
เต็มที่เลยครับ
สองหนึ่งแล้วถ้าแบบไม่เต็มที่อ่ะ ลูกหนึ่ง
ประมาณนี้ครับ ลูกนึงไม่งั้นก็เสมอกัน
พี่ว่าไม่รอดแรกนะ Phare United ก็ไม่ธรรมดานะตอนนี้ Phare United อยู่อันดับหนึ่งของตารางไงนะ
ก็
เอาว่าที่แชมป์เลยนะ
ก็เราชมในสนาม
โอเครอชมในสนามขอบคุณน้องๆกองเชียร์ของ Phare United มากครับ อ่าโอเคทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่กับกองเชียร์ของ Phare United นะฮะเจ้าบ้านนะวันนี้เขามาดูแมตช์แรกด้วยนะผมก็เลยอยากไม่ยัดอะไรใส่เข้าไปในสมองเขาเยอะนะแต่จะถามสกอร์เฉยๆว่าคิดว่าวันนี้สกอร์ Phare United เจอชลบุรีเอฟซีคิดว่าวันนี้สกอร์เท่าไหร่ดี
หนูว่าสักสองศูนย์ไอ้สองหนึ่งอ่ะสองหนึ่ง
สองหนึ่งนี่ใครใครสอง
แค่
แพร่สองชลบุรีหนึ่งนะฮะอันนี้ชื่ออะไรฮะ
พิมพ์ค่ะ
ชื่อคุณพิมพ์นะขอบคุณคุณพิมพ์มากครับผมขอบคุณครับโอเคแล้วตอนนี้ผมก็อยู่กับแฟนบอลรุ่นเยาว์อีกหนึ่งคนของ Phare United นะฮะสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ปั้นครับ
ชื่อน้องข้าวปั้นนะครับวันนี้ปกติน้องข้าวปั้นเนี่ยมาช่วยคุณแม่ขายของที่นี่อยู่แล้วทุกวันป่ะ
ก็ บางวันครับ
บางวันแล้วมาดู Phare United แข่งบ่อยไหม
บ่อยอยู่ครับ
บ่อยอยู่คิดว่าวันนี้ Phare United กับชลบุรีเอฟซีคิดว่าฝ่ายไหนจะชนะ
ผมว่า
เสมอเหรอเขาคนอื่นเขาบอกแพ้ชนะหมดเลยนะ เขาปั้นให้เสมอเหรอ ให้เสมอถ้าเสมอคิดว่าสกอร์เท่าไหร่ดี สามเท่าเลยสามสามเลยเหรอ โอเคน้องข้าวปั้นบอกว่าจะเสมอกันสามสามนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเสมอจริงเปล่าไปแล้วบ๊ายบายน้องข้าวปั้นบ๊ายบาย โอเคครับตอนนี้ผมก็อยู่กับกองเชียร์ของชลบุรี เอฟ ซี ฮะวันนี้มาไกลถึง Phare United เลยฮะแมตช์แรกพลาดท่าในบ้านไปฮะวันนี้เราจะมาถามความรู้สึกของทีมอ่าแฟนบอลของชลบุรี เอฟ ซี ครับว่ามีความคาดหวังสูงมากน้อยแค่ไหนในการมาแก้แค้นเขาถึงที่นะ Hello, what's your name?
My name's Michael.
ไมเคิลนะฮะผมจะถามเขาเป็นภาษาไทยเขาจะตอบผมได้ป่ะไม่รู้ ได้ใช่ไหมครับ ไมเคิล can you speak Thai?
Not really, just very นิดหน่อยนิดหน่อย
นิดหน่อยนะครับ
นิดหน่อย
อ่า you can this score prediction today?
So, score prediction,
Yes.
Phare หนึ่ง
แพ้หนึ่ง
แพร่หนึ่ง
ชลบุรี
Chonburi สอง. Yeah, uh, Chonburi win.
ชลบุรี win โอ เค
Away win, Chonburi.
เย้
Chonburi win.
ครับเมื่อกี้คุยกับฝรั่งไปแล้วเรามาคุยกับคนไทยบ้างฮะพี่พี่ชื่ออะไรฮะ
ครับผม ผมสยามครับผม
พี่สยามนะครับ
ครับ
วันนี้พี่สยามมีความรู้สึกว่าชลบุรีต้องเก็บสามแต้มให้ได้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ มีความหวังมากเลยครับ พวกเรามากัน
ไกลด้วย
ไกลด้วยครับ เดินทางตั้งแต่เมื่อคืน มาเพื่อวันนี้เพื่อมาเอาสามแต้มกลับบ้านนะครับ
อ๋อ
อ่านักฟุตบอลก็เต็มที่ครับวันนี้นักฟุตบอลเต็มที่ครับผม
ครับ ยังไงขอให้โชคดีครับ
ครับผม
ไปครับสู้ๆโอเคครับวันนี้ผมก็
ครับครับ
ค่ะ
อยู่กับกองเชียร์ชลบุรีอีกหนึ่งคนนะฮะชื่ออะไรครับ
ชื่อหมิวค่ะ
ชื่อคุณหมิวนะฮะผมถามหมิวนิดนึงว่าวันนี้สกอร์เท่าไหร่ดีครับ
เอาไปสองศูนย์ค่ะ
สองศูนย์นี่ใครสองฮะ
ชลบุรีสองค่ะ
อ๋อชลบุรีสองนะครับ
วันนี้ขอสามแต้ม
ขอสามแต้มกลับบ้านนะฮะ
ค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับโอเคครับตอนนี้ นักฟุตบอลของทาง Phare United ฮะ กำลังวอร์มอยู่นะ อันนี้คือก่อนก่อนเวลาแข่งขันครึ่งชั่วโมงนะฮะนี่ ซ้อมมันอยู่นะครับ สนาม HUAYMA Stadium นะครับมีอัฒจันทร์ ที่นั่งสองฝั่งนะครับคุณทุกคน ฝั่งนู้นจะเป็น main stand นะฮะ นี่ครับส่วนทางที่ผมนั่งอ่ะที่ผมมาฝั่งนี้นะครับ เป็นฝั่งอัฒจันทร์ที่ไม่มีหลังคานะครับ ที่ลองถาม staff มาแล้วความจุสนามอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ที่นั่งนะฮะ ส่วนไกลๆตรงนู้นนะครับเป็นฝั่งของทีมเยือนนะครับชลบุรี เอฟ ซี อ่า โอเคตอนนี้ผมนั่งอยู่ตรงฝั่งเจ้าบ้านแล้วฝั่งเจ้าถิ่นผมไม่กลัวใครทั้งนั้น เพราะว่าผมมี บัตรมีเดียด้วยแอคเลยทีนี้ผมแอคเลย นี่ นี่ทุกคน วันนี้คนดูเยอะนะผมว่าเยอะนะสำหรับไทยลีกสอง เดี๋ยวมาดูเกมกันวันนี้ผมบอกเลยว่าน่าจะเดือดเพราะว่าชลบุรี เอฟ ซี เนี่ยต้องการสามแต้มจากที่นี่เพราะว่าเลกที่แล้วโดนทางฝั่ง Phare United กดไปลูกหนึ่งนะฮะตัวทีเด็ดเลยฮะเวลลิงตันสมิธทีเด็ดเลยล็อกเข้าขวาตุ้มเต็มข้อนะ มาดูวันนี้ครับเกมจะออกมายังไงแต่ผมบอกว่าเดือดแน่นอน นะครับไปเดี๋ยวไปรอดูกันในเกมนะครับ เริ่มแล้วครับครึ่งแรก Phare United ครับบุกจากซ้ายไปขวาครับ โอ้โห เกือบได้เมื่อกี้โอ้โหนิดเดียว โอ้จาน โอ้ยนิดเดียว โดนบอลอัดไปเต็มหน้าแล้วจังหวะนี้ โอ้โห เป็นใครใครก็ล้มมา โอ้ยเกือบโดนจังหวะนี้ โอ้ยเกือบโดน จังหวะนี้ครับชลบุรี เอฟ ซี ครับได้เปิดมุมฮะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แพ้ยู แพ้ยู โดนใบเหลืองไปนะครับชลบุรี เอฟ ซี เข้าหนักครับจังหวะนี้ แล้วเข้าสองสามทีแล้วกรรมการบอกว่าจะไม่ทนนะ เอาใบเหลืองไปกินนะ โอ้โห โอ้โห เกือบโดนทุกคนเซฟได้ ยังไม่พ้นเขตอันตราย โอเคชลบุรีฟาวล์แล้วจังหวะนี้ <laughs> โอ้โห จาน จบครึ่งแรกครับเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ เริ่มแล้วครับครึ่งหลัง โอ้ย โอ้ย ชอบทำให้หวาดเสียวอยู่เรื่อย <laughs> โอ้ลูกนี้ฟาวครับฟาวก่อนนะไปชาร์จประตู โอ้ยจาน โอ้แล้วช่วงท้ายเกมครับ Phare United ตัดฟาวล์จังหวะนี้ไปฮะแล้ว กรรมการให้ใบแดงเลยครับ ตอนนี้ Phare United เหลือสิบคนครับทุกคน ผมบอกเลยว่าครึ่งหลังท้ายเกมเริ่มเดือดนะฮะ ใบเหลืองใบแดงนี่ปลิวว่อนสนามไปหมดแล้วนะตอนนี้ กองเชียร์สองทีมตอนนี้ยังเดือดเลยครับเดือดจัดๆ โอ้ย โอ้ย โอ้โหไม่เข้า นิดเดียวทุกคน โอกาสทองเลยฮะจังหวะนี้ Phare United ไม่ได้นะครับ โอ้โหนิดเดียว โอ้โห ผมบอกแล้วยังเดือด ใบเหลืองนี่วันเลยครึ่งหลังโอ้โห แล้วชลบุรี เอฟ ซี ผมบอกเลยว่าตัดบอลโคตรหนัก เอาแบบถึงพริกถึงขิงเลยฮะจังหวะนี้ โอ้โห สวยสวยสวย โอ้โหสวยสวยสวย แล้วทางฝั่ง Phare United ครับได้ฟรีคิกตรงมุมธงฮะ ช่วงทดนาทีทดเวลานาทีท้ายๆแล้วด้วยฮะครึ่งหลัง โอ้โห เกือบได้ครับจังหวะนี้ นะครับ จบเวลาครับเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ ครับจบเกมครับนักบอลก็เดินมาขอบคุณแฟนบอลนะ ทั้งสองทีมเลยฮะ โอเคครับทุกคนก็จบไปแล้วนะครับเกมวันนี้ครับ Phare United เปิดบ้านรับการมาเยือนของชลบุรี เอฟ ซี นะครับเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะผมบอกเลยว่าถึงจะเสมอแต่โคตรเดือดโคตรมันนะครับแล้วก็กองเชียร์ที่นี่คนที่นี่นะจังหวัดแพร่ครับโคตร friendly เลยทุกคนแบบเดินไปทางเดินไปไหนมาไหนมีแต่แบบยิ้มให้ยิ้มแย้มแจ่มใสถามว่ามาจากช่องไหนอะไรอย่างนี้มาแบบขอติดตามด้วยเนี่ยผมมาที่เนี่ยผมได้ผู้ติดตามเพิ่มเยอะเลยงั้นก็ต้องขอขอบคุณ พี่ๆน้องๆชาวแพร่ด้วยนะครับผมบอกว่ามันมากเกมวันนี้ผมบอกเลยแล้วคลิปหน้านะผมจะไปที่สนามไหนก็ไปลุ้นดูกันนะเพราะว่าผมเองก็ยังไม่รู้ว่าผมจะได้ไปสนามไหนนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับโอกาสหน้าเราเจอกันใหม่อีกแน่นอนครับไปแล้วครับวันนี้ขอตัวขับรถกลับกรุงเทพก่อนครับบ๊ายบาย